สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้จะมา รีวิว รอก วินเทจนะครับ รอกไดว่าหน้ายักษ์นะครับ นี่ครับ แจ่มๆครับ ยังได้มานะครับ นี่ครับกับเหยื่อยางเบาๆครับว่าจะ ทำระยะได้ดีไหม หมายก็เป็นหมายที่เดิมนะครับแต่วันนี้ ทาง เจ้าหน้าที่เขาปล่อยน้ำ ตรงประตูระบายน้ำลงนะครับน้ำจะน้อยหน่อยนะครับ หมายสวยนะครับ หมายที่ผมตกประจำครับตรงนี้ครับ วันนี้น้องๆก็มาด้วยนะครับตามเคย มาประจำครับตอนช่วงเช้าก่อนไปทำงานนะครับ ลองลองดูนะครับว่าจะทำระยะได้ดีไหม กับรอก นี่ครับรุ่นเก่านะครับแต่กระแสและมาแรงมากเลยนะครับ ในว่านายักษ์นี่ครับ ผมที่กดเป็นกดสปูลก็จะอยู่ข้างๆอย่างนี้นะครับ หล่อมากครับ นี่นะครับ พุ่งมากเลยครับ สุดยอดเลยนะครับ ปีนี้น้ำยังไม่หลาไม่หลานะครับ ไม่ค่อยมีตัว ปกติแถวนี้ปลาเยอะมากครับ แน่นอนครับ ตีพุ่งดีเหลือเกินครับ ขนาดรอกเก่าแล้วนะครับ มันเป็นรอกมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ผมเพิ่งได้มาครับ ต้องขอบคุณน้า น้าจักรพันธ์เขานะครับที่เขาแบ่งปันให้ครับ ปกติผมใช้ ชิมาโน่นะครับ ลองมาเปลี่ยนใช้ไดว่าดู ขนาดเหยื่อเบานะครับ เหยื่อตัวนี้เหยื่อเหยื่อยางครับเหยื่อเหยื่อผมเบามาก ลองดูนะครับ อือหือเหมาะเข้ามือมากเลยครับ โอเคเลยครับ ไม้สวยแต่ไม่มีตัวนะครับ เพราะว่าน้ำ ไม่หลากครับปีนี้น้ำน้อยครับ พอได้ ได้ตกเล่นครับ ยังมีน้ำให้ตกตกปลาตกอะไรเล่นครับ เวลาว่างครับ ไม่มีตัวครับ ตีพุ่งดีนะครับไม่ขึ้นมือครับ ลื่นดีครับเบา ตีขึ้นฝั่งแล้วก็ลากลงครับตามสไตล์ของผมนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ตัวก่อนชิโมโน่ ผมได้มาครับมือสองเหมือนกัน ไอ้นั่นขึ้นมือครับ แต่ผมก็ปล่อยไปแล้วครับ หาแลกกับ ลอก เพื่อนไปครับ ขึ้นมือนิดนึง แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นมือครับโอเคครับ นี่ครับ ตีลื่นตีเบามากเลยครับ ไม้สวยมากเลยนะครับ ช่วงเขาเปิดน้ำลงพอดีครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานนะครับ ปกติเขาก็จะมาตกปลากดกันละครับ แต่ปีนี้น้ำน้อย ปลาน้อย ก็เลยไม่มีใครมาตกปลากัน นี่ครับ โอเคนะครับ ลองทดสอบตีดูแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ ในว่านายักษ์ของเรา นี่นะครับ สวยงามหล่อๆครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันคลิป หน้านะครับ ขอบคุณครับ